ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านในการติดตามรับชมรับฟังนะครับ วันนี้นะครับผมก็พามาชมข้าว ที่ เดินทางเข้าสู่อายุ 23 วันนะครับผมนับจากวันที่เราหว่านนะครับ ผมก็ ปล่อยน้ำนะฮะให้ข้าวนั้นเดินกอแตกกอนะครับ ผมก่อนที่จะปล่อยนี้ก็เราทำการหว่านปุ๋ยไปนะครับ ผมปุ๋ยที่หว่านคือสูตร 30-00 นะครับผมวันที่หว่านนะฮะหว่านเสร็จก็ทำการฉีดพ่นด้วยสารป้องกันกำจัดหนอนแมลงนะครับ ผมตัวหนอนก็ใช้เวอร์ตาโกไปนะครับ ผมตัว เชื้อราใช้แมนโคเซปไปนะฮะแล้วก็ตัว ที่เป็นทางฮอร์โมนหรือปุ๋ยทางใบนะครับผมก็จะฉีดตัวเบรซิลมันติไปร่วมกับอิสไบออนนะครับผมนั่นคือตัวที่ฉีดไป หลังจากเราทำการฉีดพ่นเสร็จนะครับผมก็พยายามปล่อยน้ำให้เหือดลงไปหรือแห้งลงไปนะครับ ผมตอนนี้น้ำเหือดแห้งครับ มีแค่เฉาะเฉาะแฉะแฉะตามแอ่งเท่านั้นเองนะครับผมกำลังจะพามาดูนะครับว่าที่เราปล่อยไว้ให้มันแห้งนะครับ ผมตอนนี้ข้าวมันเดินกอนะครับ ผมมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ก็ดีนะครับ ผมใบก็เดินดีครับ ผมอันนี้คือข้าว 80 เนี่ย ข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งก็คือต้นเขาจะเล็กตั้งแต่แรกนะครับ ผมต้นเล็กอย่างนี้ตั้งแต่แรก แล้วผมก็ไม่ชอบให้ข้าวโตนะครับคืออยากให้ข้าวนั้น ต้นเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ผมพอข้าวเริ่มท้องเริ่มจะออกรวงนะครับ ผมเดี๋ยวเขาจะพุ่งเองนะครับ ผมตอนนั้นแล้วมันจะพุ่งขึ้นมาเองแล้วมันจะโตทันเองนะครับ ผมถ้าลักษณะแบบนี้ อันนี้คือข้าวที่อายุวันนี้ 23 วันนะครับ ผมเดินทางเข้าถูกสู่อายุ 23 วัน ต้นไม่ได้สูงมากครับผมแต่ว่ากอมาครับ นี่นะครับ ผมจะเห็นว่าผมเน้นเรื่องนี้มากนะครับ ผมจะให้เอากอนะครับผมเอากอใบตอนนี้ก็เขียว แต่ว่าไม่ได้เขียวเลื่องามเหมือนใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ ผมจะเขียวแบบแกร่งๆหน่อยนะครับ ผมซึ่งตรงกับลักษณะที่ผมอยากได้ นะครับ ผมนี่การทำนาทำไร่เนาะมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้แบบไหนนะฮะมันไม่ได้มี สูตร แบบชัดเจนตายตัวนะผมบางคนชอบงามมากๆนะครับ ผมก็ใส่ยูเรียไปก็จะงามมากๆงามเร็วๆเลยนะครับ ผมเนี่ยตอนนี้ก็ข้าวก็เป็นลักษณะนี้นะฮะ นี่เลยนะครับ ผม มันก็เนี่ยฮะโรคหนอนแมลงส่วนใหญ่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเราทำการหว่านปุ๋ยไปแล้วเนาะเราไม่ฉีดพ่นสารเนี่ยมันจะมีทั้งหนอนส่วนใหญ่จะหนอนนั่นแหละนะครับ ผมแล้วก็ถ้าปล่อยแห้งแบบนี้นะครับ ผมความเสี่ยงหนึ่งก็คือเรื่องหนอนนั่นแหละถ้าเราไม่ฉีดพ่นไว้นะครับผมหนอนจะเยอะมาก ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมหลังจากทำการหว่านปุ๋ยปุ๊บเนี่ยเราต้องทำการฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดหนอนไว้นะครับ ผมเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการเข้าทำลาย และแปลงนี้ถามว่ายังมีความเสี่ยงไหมมีครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าแห้งเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยหนึ่งผีเสื้อเข้ามาวางไข่สองก็คือพอเริ่มมีน้ำครั้งที่สองที่เราจะทำการหว่านปุ๋ยเราจะเติมน้ำใช่ไหมครับพอเราเติมน้ำปุ๊บเนี่ยผีเสื้อจะมา ผีเสื้อมาปุ๊บมันก็จะเริ่มมีหนอนนะครับ ผมนั่นแหละคือความเสี่ยงครั้งที่สองนะฮะถ้าเกิดว่าเรา ฉีดป้องกันไว้ตั้งแต่หนแรกนะครับ ผมหนที่สองมาเราทำการหว่านปุ๋ยเนี่ยเราก็ต้องทำการฉีดพ่นอีกเหมือนกันนะครับ ผมแล้วหนที่สองเนี่ย บางครั้งนะครับผมเราต้องฉีดพ่นสารก่อนที่จะหว่านปุ๋ยด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่ว่าแปลงเนี่ยผมเนี่ย ครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 หว่านปุ๋ยกับฉีดยาผมจะทำพร้อมกันนะฮะแปลงนี้เริ่มหว่านปุ๋ยที่อายุ 16 วันใช่ไหมครับแล้วก็ฉีดสารครั้งแรกที่อายุ 16 วันนะครับผมเดี๋ยวครั้งที่2เนี่ยผมจะทำการหว่านปุ๋ยที่อายุ 30 วัน นะครับผม ไม่เกิน 32 นะครับผมตั้งใจไว้ที่ 30 นะครับแล้วก็จะทำการฉีดพ่นสารครั้งที่2เนี่ยพร้อมกันกับวันที่หว่านปุ๋ยเลยนะครับผมแล้วก็นับไปอีกประมาณ 15 วันผมจะทำการฉีดพ่นสารครั้งที่3และนับไปอีก 15 วันนี้ทำการฉีดพ่นสารครั้งที่4นะฮะดังนั้นผมจะทำการฉีดพ่นในแปลงนี้นะครับผมทั้งหมด 4 ครั้ง นะฮะแต่ละครั้งก็จะสารก็จะเปลี่ยนสลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมครั้งที่2เนี่ยจะเป็นการแบบให้เน้นแต่กอนะครับผมก็คือ ช่วงนี้ครั้งที่แรกเนี่ยครั้งที่ 1 ให้เน้นแต่กอครั้งที่ 2 ก็คือเน้นบำรุงต้นบำรุงกอให้ดีนะครับผมคือกอที่มันออกมาเนี่ยคือกออย่างเงี้ยเรียกกอนะครับเนาะ เนี่ยต้นแม่ นะครับอันนี้ต้นแม่ต้นหลักนะครับผมอันนี้คือกอนะครับผมข้างๆคือครั้งแรกเนี่ยให้มันแตกกอให้มันแตกกออย่างนี้เยอะๆครับให้มันแตกกอเยอะๆครั้งที่2นะครับผมที่เราจะทำก็คือจะเน้นบำรุงไอ้กอเนี่ยให้มันอ้วนให้มันใหญ่เท่ากับต้นแม่ นะครับผมเพื่อที่จะส่งไปท้องนะครับผมพอครั้งที่3ปุ๊บเนี่ยไอ้ต้นแม่มันท้องกลมใหญ่เนี่ยมันจะสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ เราจะมาบำรุงท้องของไอ้กออย่างเงี้ยนะครับผมให้มันสมบูรณ์ตามทันต้นแม่เพื่อที่จะให้รวงข้าวของเรานั้นมันใหญ่ทั้งหมดทั้ง ทุกต้นทุกกอนั่นเองนะครับผมดังนั้นครั้งที่2ผมจะบำรุงในเรื่องของ ปีกกอก็คือธาตุอาหารหลักรองเสริมเนี่ยจะขาดไม่ได้นะฮะแล้วก็ครั้งที่3มาเราก็จะบำรุงท้องนั่นเองนะครับผมคือ ผมเกริ่นเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับผมแต่ถ้าถามว่าใช้สารอะไรเดี๋ยวผมจะมานั่งเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าคือบางคนบางท่านถามนะครับผมใช้สารอะไรดีคือเรื่องสารนี่ผมพูดไปไม่รู้กี่ครั้งกี่คราแล้วนะครับผมว่าสารเนี่ยถ้าเราเลือกถูกนะครับผมอะไรมันก็ดีนะครับผมดังนั้นมันอยู่ที่เราเลือกและระยะเวลาของการที่ เราป้องกันมาตั้งแต่แรกด้วยนะครับผมว่าครั้งแรกใช้อะไรครั้งสองใช้อะไรมานะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่ๆบอกว่าใช้สารอะไรดีเนี่ยมันตอบยากนะครับเพราะว่ามันไม่รู้พื้นฐานหากพื้นฐานมันดีสารอะไรมันก็ดีครับแต่ถ้าพื้นฐานมันไม่ดีนะผมใช้ให้ดีแค่ไหนมันก็ไม่ดีนะครับผมอันนี้ผมถึงจะจำเป็นต้องเอามาบอกเล่ากันนะครับผมดังนั้น หาก ตามผมอยู่นะครับผมจะเห็นว่าผมเลือกสารเลือกอะไรต่างๆนะครับผมมันจะค่อนข้าง แบบไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะส่งต่อกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวหยิบยกมาเป็นประเด็นบอกเล่าแค่นี้ก่อนนะครับผมกับข้าวอายุ23 วันนะครับผม1,080นะครับผมที่ทำกันตอนนี้นะครับผมก็ หวังว่ารอบนี้นะฮะราคาคงขยับขึ้นซึ่งตอนนี้เหรียญราคาขยับขึ้นครับขยับขึ้นแน่นอนเพียงแต่ว่าในทุ่งในท่าในพื้นที่ต่างๆไม่มีข้าวให้ขายครับแต่ราคามันขยับขึ้นครับผมเหรียญตอนนี้ก็มี 8,000 แล้วนะครับผมที่ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับถ้าราคานี้ยืนยาวๆไปจนถึง เราเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับผมจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมแต่เราก็ได้แค่คาดหวังอะเนาะถึงเวลามันก็ไม่รู้มันจะขึ้นจะลงอีกนะครับผมถ้าขึ้นก็ดีเป็นผลดีต่อเกษตรกรไป แต่ถ้าลงนะครับผมมันก็เป็นผลเสียต่อเกษตรกรไปเหมือนกันนะครับผมก็หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับผมวันนี้ก็หยิบยกประเด็นบอกเล่ามาฝากทุกคนทุกท่านประมาณเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งมหาแหม่งลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ